อะไรที่ทำให้พ่อกับแม่ชอบแยกห้องนอนกันนะ
ก็นี่แหละจู้จี้จุกจิกพ่อ
เรื่องตดด้วยไหม กินแล้วไม่สนแล้ว
เดี๋ยวพ่อชิมผักก่อนนะ
ปกติเป็นคนไม่ชอบกินผักเพราะผม คิดว่าผักจะขมแต่ว่ากินอันนี้มัน
อะไรที่เขียวๆไม่กินเลยใช่ไหมดูดอย่างเดียว
ดูอย่างเดียวพ่อ อะไรของพ่อนะกินก่อนพ่อ
จริงๆไม่ต้องไปใส่พริกไม่ต้องไปปรุงแล้วนะ อร่อยตั้งแต่เขาเอามาละ
อย่างพ่อถ้าอยู่ที่เมืองไทยพ่อชอบอยู่บ้านมากกว่า อยู่กับแม่อยู่กับแม่มีความสุข
ทำไมอ่ะ รัก
อะไรลูก มันกระมัม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับเราสองคนที่ช่อง M บุษราคัมในรายการ
เอ็มบุษราคำครับ มัมกับมัมครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะอยู่กันที่หน้าร้านอะไรคะ
Angmor
อันนี้เป็นสำเนียงแบบว่า
ฝรั่งคือฝรั่งละ
ฝรั่งนิดนึง
Angmor
เอาเป็นภาษาจีนเลย
เอาหมอ
พูดภาษาจีนด้วยแนะนำทุกคน
หายเช้าที่เหลือเป่าซิ่งแล้วหมดที่เหลือเอาหมอ
ติ่มซำติ่มซำ
คุณจำ Angmor Angmor มาเอาที่ก่อนนี่ก่อนลูกมา
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าร้าน Angmor นะคะซึ่งร้านเนี่ยตั้งอยู่ในสุขุมวิท 30 38ก็เข้าได้36ก็เข้าได้
38 38 อ๋อเข้าได้สองทาง
2 ทางเลยค่ะก็คือสะดวกสบายมีที่จอดรถแล้วในนี้นะพ่อเมื่อกี้เอ็มเดินเล่นมามีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมาก
ครับ โอ้เหรอ
แล้วเขาไม่ได้เสิร์ฟเฉพาะติ่มซำอย่างเดียวเขามีเมนู à la carte ด้วยนะคะแล้วก็มีเมนูเป็นพวก pork chop อะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อ โอเค
เข้าไปดูด้านในดีกว่าด้านในเขาตกแต่งแบบว่าประยุกต์นิดนึง
ไป น้องสาวน้องมิกชอบอ่ะเนี่ยเพราะมีไอ้ pork chop อะไรที่บ้านเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ในร้านเขาก็จะตกแต่งสไตล์นี้แหละ
มาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเจ้าของร้านเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับโดน
อ๋อเหรออันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อ
ไม่เขาเอามาเป็นพ็อปไม่ใช่พ่อ
อ๋อเหรออ๋อ เจ้าของร้าน
อ๋ออันนี้เขาเป็น prop เอาไว้ทำไอติมไข่แข็ง
ไอติมไข่แข็ง
ใช่
โอ้
แข็งไหม
มันเป็นบางครั้งลูกว้าว
ไอติมนะพูดถึงไอติม
ไอติมนี่แหละปะ
โอเคปะ
มาเหลา
แล้วตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงหม่ำมาเหลาค่ะหลายๆคนก็อยากให้พ่อเหลาบ้างเขาถามกันเข้ามาเยอะมากว่าแบบทำไมหลังๆไม่มีเหลาเลยเราก็ไม่กล้าบอกความจริงเขาว่ามันก็เริ่มถึงจุดตันแล้ว วันนี้พ่อจะเอาเรื่องอะไรมาเหลาดีคะ
เอาเรื่องแม่ไหมเอาเรื่องแม่เล่าไม่หมดหรอก
แต่ก็ดีนะจริงๆแล้วพ่อกับแม่อยู่กันมากี่ปีแล้วคะ
40 41 ปีนี่
โอ้
โอ้นานมากเลย
นานมาก
ใช่นานมากนานจริงๆนาน
งั้นพ่อก็ต้องมีเรื่องราวที่แบบทั้งซึ้งทั้งทุกข์ทั้งสุขแล้วก็มีทั้งเรื่องที่
สุข
ยังไม่
สุขสุขสุขกับสุขกับสุขกับซึ้งนี่ค่อนข้างจะน้อยลูกทุกข์จะเยอะกว่าทุกข์เยอะกว่าลูก
แล้วเรื่องที่ทำให้พ่อหัวเราะได้อะก็ต้องมีมั่งสิ
พ่อจะหัวเราะเขา เวลาเขาอะไรเขาไม่ได้ตั้งใจอะไรนั่นนะเวลาเขาพูดผิดพูดถูกนั่นแหละ แต่เวลาเขามากก็ได้เขาก็โมโหอีก
ทำไมเขาชอบพูดผิดแบบตกอีสานเนาะ
บางทีก็มี บางทีเขาไม่รู้ตัวไงเขาจะซื้อ อะไรแหนมหมูหรือแหนมหรือหน่อไม้ดองนี่แหละเขาก็ชิมถ้าคนกรุงเทพเขาจะเรียกว่ามันยังไม่
มันยังไม่เปรี้ยว
เปรี้ยว ยังไม่เป็นเลยเขาไม่รู้ตัว มันยังไม่เป็นเลย แต่คนอีสานเขาจะรู้ดิ
แล้วแม่ค้างงไหม
เขาก็งงดิพอไอ้แจ้งนะไอ้แจ้งไปบอกว่า
อะไร
บักแจ้งมึงไปซื้อปลาแดกปลาเข็งไงนะปลาเข็งคือปลาหมอมันก็ไปถามซื้ออารมณ์เดียวกันนี่แหละครับเหมือนแม่นี่แหละซื้อปลาร้าปลาเข็งหน่อย
ก็ไม่มีสิ
ก็ไม่มีดิเขาก็บอกก็ไม่มีดิมันยังไม่เป็นเลยนะ พ่อก็หัวเราะเลยหุ้ย มันนอกเลย
ถ้าย้อนกลับไปได้พ่ออยากไปแก้
ไม่ย้อนไม่เอาไม่อยากเจอเลยลูกเพราะไม่อยากเจอแม่เลย
โอ้ไม่เอาด้วย
40 กว่าปีมันมีเรื่องราว
ไม่อยากเจอนะ
มากมายไม่งั้นพ่อไม่มานั่งตรงนี้เล่าเรื่องดีๆนะ
พ่อหันไปมองทางอื่นชักก็สิ้นเรื่องวันนั้นน่ะคือจะไม่ต้องเจอแม่เลย จบเลย
เรื่องมันเกิดจากที่ตลาด
ที่ตลาดเล่นน้ำเต้าปูปลานี่แหละ
อ๋อ
ถ้าพ่อเดินผ่านไปชักก็สิ้นเรื่องแล้ว
ก็ปล่อยให้เขาเดินผ่านไป
ไม่ต้องเจอมัน ก็เดินผ่านไป
ไปทักเขาก็สนใจเขาแหละ
ก็ใครจะไม่สนใจเลยดำปื้อเลยเดินมาอย่างเงี้ย
แล้วก็
เพิ่งมาขาวขึ้นนี่แหละก็พ่อน้ำร้อนลวกขูดค่อยๆขูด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 แล้ว เขาสามารถซีเรียสได้หมดนะไอเอ็มก็รู้อยู่แล้วนะบางทีทะเลาะกับเอ็มอันนี้โดนด้วยนะถูกไหม
ครับโดนทุกคนแหละพ่อ
พ่อก็โดนไปด้วย
เวลาเราเข้าห้องน้ำเราขี้แล้วเหม็นเหม็นของคุณเหม็นจริงๆ ของมันขี้ก็หอมมั้งพ่อขี้ยังไม่สุดมันก็เอาสเปรย์มาฉีดพ่อก็มึนดิ เข้าใจไหมมันก็เบ่งไม่ออกก็บึนหัวอยู่ตรงนี้
อ๋ออันนี้คือ
แล้วมึงจะกูถามว่ามึงจะเปิดเข้ามาทำไมคำว่าขี้มันยังไงก็เหม็นลูก
มันเหม็นอยู่แล้วไง
เออ
แต่ของเขาเนี่ยไม่มีเขาเนี่ยไม่มีเหม็นเราก็ไม่กล้าฉีดนะเพราะมันก็คือห้องน้ำ
อ๋อเราจะทำอะไรก็ได้ในห้องน้ำ
เมื่อก่อนเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยเหมือนกันละครพ่อก็ไม่ได้นอน3
อืม
ทุ่ม 4 ทุ่มพ่อก็ไม่ได้นอน
อืม
มันละครอะไรที่ชมพู่เล่นที่เป็นเมียน้อยผัวน้อย เลยาวะถีบพ่อทั้งคืน ตอนนี้มีละคร ย้อนเวลารีรันเนี่ยตอนเช้าเนี่ย
รีรันรีรัน
ที่เกี่ยวกับเมียน้อยเมียหลวง
นี่แหละแรงเงาเนี่ยกำลังเจนนี่เนี่ย มาคักนี่หน่อยคนมาคักนี่หน่อย
แล้วก็ชอบดูด้วยนะแล้วก็ชอบดูให้ตัวเองโมโห
ดูแล้วก็มา ดูแล้วก็มาโมโหพ่อ
แม่ดูแล้วเขาอินมากเลยนะเวลาแม่ดูละครอะ
แล้วถ้าเปลี่ยนอะถ้าไม่ใช่ละครถ้าเขาฝันน่ะตื่นขึ้นมาพ่อโดนอะไรมั่ง
ก็โดนอีกพ่อก็โดนอีกหยิกพ่อ ตีหนึ่งตีสองก็หยิกพ่อเพราะบางทีพ่อก็โมโหมึง คนไหนถึงนอน นี่กูฝันไปบ่มันทำให้เป็นความจริงมึงฝันยังไงเป็นความจริงอีก
เขาเชื่อสัญชาตญาณในตัวเองไงว่าแบบคนเรามันมีเซนส์อย่างนี้ไง
หรือว่าเอายาดมให้พ่อดีกว่าหรือว่าพ่อ อ่ะพ่อ ดมก่อนพ่อ
อะไรอะไรอะไรที่ทำให้พ่อกับแม่ชอบแยกห้องนอนกันนะ
ก็นี่แหละจู้จี้จุกจิกพ่อ
เรื่องตดด้วยไหม เออลูกค้าที่ขายยาดมนะคะสามารถเข้าได้เหมือนกันนะ
อืม
ยาแก้เครียดนะครับหรือว่าอะไรยาเม็ดบำรุงสมองนะครับบอก
อืม
แล้ว
ได้เลยครับ
แล้วเวลาพ่อเจออย่างเงี้ยพ่อปรับอารมณ์ตัวเองยังไงอะ
ก็บางทีก็หูหนวกตาบอดไปบางทีแต่บางทีมันหูหนวกตาบอดไม่ไหวนะบางทีมันไม่ใช่
แล้วถ้าไม่ไหวแล้วพ่อทำไง
ก็โมโหเหมือนกันเฮ้ย เอาเลยกูนักหนาเนี่ยเฮ้ย
อุ้ย ไม่ด้วย
ทาร์ตไข่ตื่นเวลาเช้าทาร์ตไข่ซื้อมา
อ๋อที่ซื้อมาให้เมื่อวาน
เมื่อวานนะ
ทำไม
นี่สั่งลูกขึ้นมากินสั่งลูกขึ้นมาลูกสั่งเนี่ยขึ้นมากินขึ้นมากินกูยังไม่หิว กูยังไม่หิว กูกินกูเอง คนตื่นเช้ามามึงแปรงฟันยังไม่ได้แปรงฟันแปรงอะไรเลยมึง
จะให้กินทอดไข่แล้ว
เนี่ยวันนี้เพิ่งออกเนี่ย ตอน9 โมงก็ถีบพ่ออยู่แล้ว
ก็เขาไอ้นี่ไงเขากลัวพ่อท้องว่างไงมาถ่ายงาน แต่40 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็พ่อก็รักแล้วก็ผูกพันกับแม่นั่นแหละ โอ้ยอุตส่าห์จะตบเข้ามาซึ้งแล้วเออเผื่อแม่ดูเขาจะได้น้ำตาคลอมั่งว่า
คือเขารักไงแต่เกินคำอธิบายไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดอะไรดีไง
ใช่มันทั้งรักทั้งเป็นห่วงทั้งผูกพัน
ว่าพ่อเลยใช่
ล่าสุดที่เขาเข้าโรงพยาบาลนะที่ว่าที่ย้ายโรงพยาบาลนะพ่อก็ร้องไห้พ่อเห็นสภาพเขาเขาไม่ไหวจริงแต่เขาไม่พูด
ตอนนั้นแม่เข้าโรงพยาบาลตอนที่เป็นช่วงมีตอนนั้นเป็นช่วงโควิดแล้วหาโรงพยาบาลยากนิดนึง
เออ อืม
มันไม่ใช่ห้องอะไรนะไม่ใช่ห้อง ICU เรียกห้องอะไรนะพี่เอ็มที่ ก่อน ICUC อะไรสักอย่างนี่แหละ
เขาเออ
CCU ใช่ใช่ใช่แม่เข้า
CCU เหรอ
เขาเห็น
ห้อง
พ่อเป็นคนเดินแต่รองเท้าแตะจะดังตัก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 เขาได้ยินเสียงเขารู้เลยเขายิ้มเขาน้ำตาคลอเบ้า พ่อก็
เพราะเขาไม่ให้เข้านี่เพราะว่าช่วงนั้น
เออ
เข้าเป็นเวลาแล้วเข้าไป
สถานการณ์โควิด
เออ
ได้คนเดียว
อืม
หรือสองคนเนี่ยนะ
เขาพ่อเห็นหน้าแต่พ่อก็สงสาร
เขาอยู่นาน
เขาพอเขาหายแค่นั้นแหละ พ่ออยากจะกระทืบ
เอาเป็นว่าเรื่องราวความรักของพ่อก็นั่นแหละมีแต่เรื่องเล่าที่มันสนุกสนุกแล้ววันนี้เมนูที่เอ็มสั่งมาก็จะเป็นเมนูติ่มซำ
เขาโทรมาสั่งแล้วใช่ไหมเมื่อกี้นี่แม่โทรมาสั่งแล้วใช่ไหม
สั่งว่า
เขาสั่งอะไร
อ๋อเขาสั่งปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ
ไม่ต้องซื้อให้มันลูกไม่ต้องซื้อให้มัน ไม่ต้อง
แล้วทางร้านเนี่ยไม่ได้เสิร์ฟเฉพาะติ่มซำเท่านั้นนะเขามีเมนู à la carte อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็น pork chop หรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันขาชอบเลยเนี่ย
แล้วก็วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเขาจะเป็นบุฟเฟ่ติ่มซำ
ใช่
อืม
แต่ว่าวันศุกร์ special ที่สุดเพราะว่าเขาจะมีบุฟเฟ่ด้วยแล้วเขาก็จะมีเสิร์ฟ
อืม
à la carte ด้วยแล้วเขาก็จะมีเสิร์ฟ
อืม
breakfast ด้วยส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น breakfast แล้วก็มี à la carte แต่ไม่ได้มีบุฟเฟ่
อืม
อาหารเช้าเป็นอะไรครับพี่เอ็ม
โอ้โหเดี๋ยวเอาเมนูมาให้ดูเดี๋ยว insert ภาพเมนูอาหารเช้าให้ดูคือน่ากินมากเหมือนเขา
หนูอยากรู้จักพี่เอ็มอ่ะแบบ
ฮะอยาก
อยากรู้จักพี่เอ็มอาหารเช้า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบปาท่องโก๋เป็นแบบเออ
อ๋อแบบอาหารแบบอาหารจีนเลยอาหาร
เขา
ใช่เป็นเหมือนโกปี
จีนอาหารเช้า
เขา
หิ้วพวงมา
มีข้าวบาเล่ว่ะตอนนี้
<laughs> พูดแล้วเครียดขึ้นสมอง
อืม
น่าจะมีโอเคเราไปทานอาหารกันดีกว่าค่ะ
อืมมาม่าเหลา
โอ้โห
โอ้
และอันนี้ก็เป็นเมนูที่เอ็มสั่งมาให้พ่อกับน้องมิก แต่มันจะมีเมนูบางส่วนที่น้องมิกทานไม่ได้ เพราะว่า
กุ้งสั่งเป็นกุ้ง
มีกุ้ง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านผู้ชมทางบ้านถ้ามาที่ร้านนะคะ ก็บอกทางร้านนิดนึงว่าแพ้อะไร
อืม
บ้าง โอเคไหมคะ หิวแล้วใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวก่อนกินนะ จะบอกท่านผู้ชมว่าบนโต๊ะมีอะไรมั่ง มีเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งผีเสื้อ
แล้วมีเกี๊ยวหมูซอสเสฉวนขนมจีบกุ้งขนมจีบหมูซี่โครงหมูเต้าซี่
คือเยอะอะเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูดีกว่าเพราะไม่งั้น
ขอถามว่าอันนี้คืออะไรครับพี่เมนูนี้ เป็นปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งแต่ว่าเขาทำมา
เป็นปักกิ่งคืออันนี้เขาต้องโรลฮะ
ใช่เขาทำมาเป็น portion ที่แบบว่าพร้อมกินพอดีเลย
อันนี้ใช้มือได้เลยใช่ไหมครับ
พันเลยลูกเป็ดปักกิ่งกินเลย
พัน น้องไม่เขาพันเก่งจังเลยอะ
โอ้ยเลือดพันลำก็เก่งลูก พันลำก็เก่งลูก
อร่อยครับพี่เอ็ม
ไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
ไม่เขามีน้ำซอสมาให้อยู่แล้วไง
ก็มีซอสให้ซอสไม่ได้หวานไปนะครับ
เอาเหรอ พอดีเลย
ซอสหวานพอดีเลย
กินแล้วไม่สนแล้ว
เดี๋ยวพ่อชิมผักก่อนนะ
ปกติเป็นคนไม่ชอบกินผักเพราะผม คิดว่าผักจะขมแต่ว่ากินอันนี้มัน
อะไรที่เขียวๆไม่กินเลยใช่ไหมดูดอย่างเดียว
ดูอย่างเดียวพ่อ อะไรของพ่อนะกินก่อนพ่อ
แต่ว่าตัวเป็ดเขาจะย
อร่อยไหมีลูก
มาเป็นฝอยๆเนาะตรงหน้าพ่อชิมก่อนเลย อันนี้เป็นเกี๊ยวหมูเสฉวน
เกี๊ยวอะไร
อันนี้อะไรนะครับพี่เอ็ม
ขนมปัง
พูดได้ชัดพี่เอ็มพูดได้ชัด
ตรงนี้มันหอม
โอ้ซาลาเปาอบไส้หมูแดงนะครับ
อันนี้เกี๊ยวอะไรนะ
เกี๊ยวหมูเสฉวน
เกี๊ยวอะไรนะ
เกี๊ยวหมูเสฉวน
อ๋อ
เป็นไง
อือหือ
เป็นไง
มันใช่ขนมปังไหม
ใช่แล้วข้างบนเขาทำเป็นแบบกรอบๆหน่อย
ใช่ผมชอบความกรอบแล้วก็เข้าไปถึงไส้ดิ
อันนี้ห้ามพลาด อันนี้เป็นเมนู
อะไร
ที่ขึ้นชื่อของทางร้าน ใครมาก็ต้องสั่ง ร้านเขาดังจากเมนูนี้แหละ อ่ะพ่อจะกินปลาทองแล้วนะ
อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไร
ฮะเก๋าปลาทอง
มะกอกปลาทองนะ ไข่แช่เหล้าเมื่อกี้ เหมือนมันมีไข่ด้วยไหม ไอ้เนี่ยไอ้ปลาเนี่ย
มันเหรอ
อืมไม่
มันเป็นทรัฟเฟิลเห็ดทรัฟเฟิลไง
อ๋อเหรอ
ฮะเก๋าเห็ดทรัฟเฟิลอร่อยมาก นัวๆมันๆหวานๆ
ใช่ครับพ่อ ทีแรกจะเป็นไก่แช่เบียร์แล้วมันไม่ได้
เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะคะ ทางร้านเขาไม่ได้มีแค่เฉพาะติ่มซำเท่านั้น เขามีเมนูอื่นๆให้สั่งอีกสำหรับคนที่ชอบทาน pork chop ที่นี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน วิธีการกินเขาบอกมาแล้วว่าให้กินแบบนี้เนอะ
ใช่
เอาเนยทาหมูขนมปัง
แนะนำถ้ามาแล้วกินก่อนเลยก่อนที่ขนมปังจะ เย็นครับเพราะว่าถ้ามันร้อนแล้วเนี่ยพอเข้ากับเนยมันจะละลายไปพอดีครับ
เย็น ตอนแรกอะพี่เอ็มคิดว่าอะไรหรือป่ะ pork chop ก็คือ pork chop ปกติที่เรากินกันแต่อันนี้เขาก็คือเอามากินกับขนมปังแล้วก็ทาเนยด้วยให้ความรู้สึกยังไงบ้างมันเป็นยังไง
อืม ได้ มันก็ใหม่ดีนะพี่เอ็มมันไม่ได้ดูเลี่ยนมันเหมือนดูตัดกันดีพอเพราะว่าหมูมันจะแล้วแต่คนนะมันจะออกหวานนิดนึง ออกหวานไม่ได้หวานมากหวาน
แต่พอกินกับขนมปังแล้วมันอร่อยใช่ปะ
ใช่มันเข้ากันถ้ากินอย่างเดียวอาจจะเลี่ยนก็ได้ถูกแล้วที่มากินพร้อมกันอย่างนี้แล้วมันมีเนยด้วย
อืม แต่ซอสซีฟู้ดเขาเมื่อกี้มันแอบชิม
เออ
ถึงมาก
ดูดูเผ็ดกำลังดี
อือหื
ไม่เผ็ดมาก
อ อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบเปรี้ยวได้ที่มากถึงมากไม่เผ็ดไปเอามั่งดีกว่า อืม อืม จริงๆไม่ต้องไปใส่พริกไม่ต้องไปปรุงแล้วนะ อร่อยตั้งแต่เขาออกมาแล้วจะมีความแบบว่า ซอสซี่นิดนึง แล้วเขามีเผือกอยู่ในนี้ด้วย อร่อยรสชาติตัดกันเลย
กินพร้อมกันเลยดีกว่า
เป็นไง เนอะนุ่มเนอะ
อืม หมูนุ่มมากเปลือกละลายในปาก
อันนี้อะไรลูก
ซุปครับ
เป็นซุปไข่ตุ๋นเยื่อไผ่ข้างล่างเขาเป็นไข่ตุ๋นนะอะขอขยับมาให้พ่อหน่อยมองเผินๆอาจจะเหมือนซุปอย่างเดียวแต่ข้างล่างเขาเป็นไข่ตุ๋นที่เขาตุ๋นมา
อ๋อเหรอ อ่าเนี่ย
หมูนุ่มมากเลยหมู
อืม อืม
เป็นไง เนี่ยพ่อกินตอนมันกำลังร้อนๆอยู่อร่อยเลยเนอะ
อืม
อืม ดีดีดีสดชื่น มาที่นี่ไม่กินไม่ได้เวลามากินติ่มซำอ่ะอันนี้เป็นเมนูที่ทุกโต๊ะต้องสั่งกัน นั่นก็คือเสี่ยวหลงเปาอ่ะ
คืออะไร
เสี่ยวหลงเปาเขาจะเป็นปั้นมาเป็นแบบนี้เป็น แต่ข้างในอ่ะเขาจะอุ้มน้ำซอสไว้อยู่ข้างในแต่อันนี้เราเอามาวางแป๊บหนึ่งแล้วนะถ้าพ่อกินตอนที่ออกมาจากหม้อใหม่ๆนี่คือเห็นไหมเห็นไหม
อื ม
ตักเข้าไปเลย
อืม
ซอสซุปด้วยซอสซุปด้วย
อืม อืม
อธิบายเป็นภาษาจีนน่ะ
เดี๋ยวเขาสำลักแป๊บนึง
เดี๋ยวเรา ต้องเหนียวจุฬาหาสูงเหนือ
ถ้าสั่งมาแบบติ่มซำแนะนำอย่าเพิ่งสั่งเพิ่มนะครับรอกินให้หมดก่อน
พ่อมากินติ่มซำบ่อยป่ะ
ก็
ล่าสุดตอนไหนดีกว่า
เวลาพ่อไปมาเก๊าฮ่องกงมากกว่าพี่เอ็มพ่อถ้าอยู่ที่เมืองไทยพ่อชอบอยู่บ้านมากกว่า
อืม อืม อืม
อยู่กับแม่อยู่กับแม่มีความสุข
ทำไมอ่ะ รัก
อะไรลูก
<laughs> อยู่กับแม่ทำไมนะ
มีความสุข
โอ้
ทำเหมือนน่องไก่เนาะ
รูดออกมาง่ายๆเลย ซอสเปรี้ยวหวาน กลมกล่อม เข้ากันได้ดีมากปูแน่นมากเอาไหมป้าป๊าเป่าฮื้อมี2ชิ้น ตักไปแล้วชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวพอคุยเพลินๆเขาก็จะตักอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็จะเหลือไว้แต่ข้าวโจ๊กก็แหละ
อืม
นะ เมี่ยงดอกไม้ชมจันทร์
อ๋อ
กินคู่กันกับอันนี้ อันนี้จะมีส่วนผสมของกุ้งนะคะอันนี้กินคู่กัน เมี่ยงดอกไม้ชมจันทร์ กรอบ แล้วตอนนี้พวกเราก็เริ่มที่จะแน่นกับอาหารคาวแล้วนะคะแต่มันไม่จบแค่นี้ไงพ่อ
อืม
มานี่ทั้งทีต้องล้างปากหน่อย
อะไร
ด้วยรถเข็นที่น้องมิกเอามา
ตอนแรกกันเหรอ
ใช่ครับพ่อ
ใช่
กินรถเข็นเหรอลูก
ไม่ใช่ <laughs> คือสร้างอาชีพให้น้องมิกไง
อืม
อันนั้นเขาจะเป็นทำไอติมไข่แข็งไอศครีมไข่แข็งเดี๋ยวน้องเขาจะมาแล้วเขาจะมาสาธิตวิธีการทำให้ดูแล้วเราไปกินไอติมล้างปากกันดีกว่า
อืม อืม
ได้ครับ
วายวาย
เฮ้ยใจเย็นสิ เมื่อคืนหนักครับ
เออไอติมไอติมมาแล้ว
ไอศครีมไข่แข็งมาแล้วคร
โอ้โห ที่นี่
ับ
เอาจอดจอดจอดก่อนจอดก่อน
ดีนะที่นี่เราเรียกทันเนอะแถวบ้านเรานะเรียกแล้วก็ขับหนี
อืม มาแล้วไอติมนี่ เอามา มาฝั่งนี้เลยเนี่ย
ไอติมแข็งแปลว่า
ไอติมอะไรเขาเรียก
ไอศครีมไข่แข็งครับผมเป็นไอศครีมวานิลาใส่ไข่แดงแล้วก็เป็นไนโตรเจนเหลว้เป็นไอศครีมไข่แข็งเป็นไอศครีม
ไอติมไข่แข็ง โอ
อ๋อ
โบราณครับ
อ๋อ
อันนี้ไข่แดงเหรอเนี่ย
ใช่ครับผมไข่แดงครับ
ไข่แดงที่ตีไว้แล้ว
ตียังไงครับ
พ่อตียังไงพ่อตียังไงตีไข่อะปกติอะ
ตีไข่เจียวอ่ะ ตี
<laughs> ไม่ตีไข่
ก็จะทำปกตินี่แหละ
ใส่อีกรอบหนึ่งครับ
โอ้โห
อืม
ป้าป่ารู้ป่าว่าไอศครีมเวลากินกับไข่เนี่ยมันจะให้ความหวานแล้วก็มัน
อืมอืมอืม้
โอ
โอ้ย
ไดไอ
เหมือนมันจะทำให้ไข่สุกด้วยความเย็นครับ
อืมเออ
ไม่รีบเลยนะ
อันนี้ตักใส่ถ้วยได้เลยใช่ไหมครับเดี๋ยวผมแต่งตัวนี้เป็นซุปข้าวโพดครับผมซุปข้าวโพดขนมปัง
เออ
เอาแล้วแต่เราว่าเราเลือกอะไร
เลือกเอานะเอา
อันนี้ใส่ได้หมดเลยครับ
ผมมาข้าวโพดอย่างเดียว
เป็นซุปข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ
อืมพอพอพอ โอเคแล้วก็ตักได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวผมตักให้ครับ
อืม
เฮ้ย
เออมันแข็งเลยเนี่ย โอ้เยอะไปเยอะไปเยอะไป
เฮ้ย
เยอะไปพอดีพอดีอืม อ๋อ
โอ้
อืม
อิ่มแล้วเป็นไง
ยเอาขนมปังค่ะสองชิ้นพอ
ขนมปังอย่างเดียวนะครับ
ดูสิ
เป็นไงพ่อ
เป็นไง หวานมันนัวฮะ
มันมัน อืมมันมันนัว
อ่า
เอาขนมปังครับ
ขนมปังอย่างเดียวนะครับ
อืม
โอ้
อืม
อืม ด้วยความที่ไข่แดงมันให้ความแบบนัวๆไม่คาวเพราะไม่เคยกินไอติมไข่แข็งจริงเหรอ
พอนึกว่า อืมพอนึกว่ามันจะขาวนะไม่ขาว ไม่เคยอยู่นี่ครั้งแรกเลย
จริงมันอร่อยมากอะนะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
นี่
อืม
โอ้
มันดีเหมือนพ่อบอกครับ
อืม
ใช่เพราะว่าไอศครีมวานิลาใช่ไหมมันจะมีความแบบหวานๆอยู่แล้วไงพอไปเจอไข่แดงมันก็จะมันๆมันจะหวานมันพอดีแล้วเราก็เลือกได้ว่าเราอยากจะใส่อะไรเขาจะมีซุป
อืม อืม
ซุปข้าวโพดขนมปังแล้วก็ป๊อปคอร์นครับจริงๆจะเสิร์ฟเป็น
ข้าวโพด
portion ใส่จานนี้ครับผมจะใส่ทั้งหมดเลย
อ๋
ใช่ครับผม
อ๋อ
อ
อ๋อขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
อืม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  ไปไปไหนก็ไป
<laughs>
อ่ะ ไม่ต้องขอบคุณ Angmor มากนะ
อังอะอังหมอ
หมอ
Angmor Angmor มากอร่อยมากครับมีขนมจีบ
ไม่ เป็นติ่มซำ
ติ่มซำ
แล้วมี à la carte ด้วย
อืม
แล้วมี breakfast ด้วย
อืม
เหมือนที่บอกนะคะจันทร์ถึงศุกร์เขามีบุฟเฟ่ติ่มซำ
อ่า
ส่วนวันศุกร์ special ที่สุดเพราะว่ามี à la carte ด้วยบุฟเฟ่ติ่มซำแล้วก็มี
อืม
breakfast ด้วย
โอเค
เสาร์อาทิตย์จะไม่มีบุฟเฟ่นะคะถ้าอยากทานบุฟเฟ่แบบจุใจต้องมาจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้น
อ่า ครับฝั่งตรงข้ามซอยต้องรอฝั่งสุขุมวิทนะ
ค่ะสุขุมวิทซอยอะไรคะ
เนี่ย ซอย38ครับผม
ทะลุได้นะคะ38กับ36อยู่กึ่งกลางระหว่าง
อืม
หม่ำก็มาตอนเช้าอย่ามาทางเพชรบุรีตัดใหม่นะครับเพราะว่าผมรอพ่อตั้งนานเลยนะครับแนะนำไม่ขึ้นทางด่วนครับแล้วลงดีกว่าครับผม
เพราะอะไรเขาไม่ยอมเปิดอะไรนะ
ไม่ดู Google Map ครับอันนี้คือ Google หม่ำครับดูเองเลยนะครับพี่เจิดขำอะไรพี่
ไปก่อนนี่ก่อนลูก
วันนี้พวกเรา3คนขอไปก่อนนะคะอยากให้เราไปร้านไหนนะคะคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด
ครับ
subscribe
ครับ
ให้ช่อง M Busarakum แล้วก็ช่องของ VKL ด้วย VKL เขาก็จะปล่อยเพลง
อืม
บ่อยนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เดือดร้อนนะคะก็ถ้าเดือดร้อนเขาจะปล่อยเพลงบ่อยนิดนึง
ถ้าย้อนกลับไปได้40 ปีพ่อจะแก้อะไรครับ
เออไม่อยากเจอแม่
อุ้ยแต่ถ้าว่าไม่เจอแม่ก็จะไม่ได้ผลผลิตที่น่ารักแบบนี้นะ
ใช่ Back to the Future ครับ
เออเจอดีกว่าท่านเจอดีกว่า
<laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มันกระมัม